สวัสดีครับ บริษัทแสงหิรัญกำแพงรั้วนะครับ อันนี้ก็มาดูหน้างานอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทำกำแพงรั้วสำเร็จต่อจากรั้วเก่านี่นะครับ ลูกค้าให้มาดูวัดหน้างานให้นะครับ ที่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ความยาวก็ประมาณ 50 เมตรครับ ตรงนี้พอดีนี่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ โทรประสานงานกัน เจ้าของบ้านให้เข้ามาเลยว่างั้น ประมาณ 50 เมตรครับ จากนี้ไปถึงนู้น นี่ครับ รอชมผลงานได้เลยนะครับ